ท่านผู้ชมฮะจากมาตรการฟรีวีซ่าเนี่ยนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่เนี่ยเขาก็ออกมาคาดการณ์ว่ามาตรการนี้จะทำให้มีนักท่องเที่ยวจีนนะครับเข้ามาในช่วงไฮซีซั่นเพิ่มมากขึ้นครับนางสาวสุรัตดาสลุติลาวัลย์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นะครับพูดถึงการท่องเที่ยวของเชียงใหม่เนี่ยบอกว่าหลังจากที่รัฐบาลเห็นชอบมาตรการฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถานที่เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรวมระยะเวลา ห้า เดือน ก็เชื่อว่ามาตรการนี้ครับจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะจากจีนซึ่งจะเริ่มเห็นผลชัดเจนนะฮะของเชียงใหม่เองเนี่ยน่าจะเห็นผลช่วงไฮซีซั่นก็คือพฤศจิกายนเป็นต้นไปครับเพราะว่าช่วงเดือนตุลาคมยังคงต้องรอสายการบินต่างๆดำเนินการขอเปิดเส้นทางการบินหรือกลับมาทำการบินในเส้นทางเดิม ซึ่งภาคการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ครับตอนนี้ก็พร้อมรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในช่วงไฮซีซั่นแล้วนะครับคาดการณ์ว่าจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเชียงใหม่เพิ่มขึ้นอีกจากฟรีวีซ่าเนี่ยประมาณ สามหมื่น คนนะครับจากเดิมที่คาดการณ์ว่าไฮซีซั่นของเชียงใหม่จะเข้ามาเที่ยวประมาณ สองแสนห้าหมื่น ก็คือเพิ่มมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คาดว่าตลอดทั้งปีเลยนะครับจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวในเชียงใหม่เนี่ยประมาณ หนึ่งล้านคนเศษครับ